27 สิงหาคมอุดมผล วันมงคลสิริพัฒน์สวัสดิ์ใส จิราภาบุญยบุตรผุดผ่องใจ นามอำไพ สว่างแพรวดังแก้วมณี โยมพี่แอ๊วผู้อาจหาญการทำบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสสี พันนักรบพันตะวันมั่นความดี ทุ่มเทพลีปลื้มมนัสปลื้มศรัทธา วันคืนผ่านการล่วงเลยมิเคยท้อ มีพระพ่อภารกิจหลักเพียรรักษา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ใจเมตตา แน่วทานศีลภาวนาปราโมทใจ เป็นพี่สาวที่แสนดีพี่อีทเสมอ พร้อมอเออเสนอสนองบุญผ่องใส รับหน้าที่ดีเด่นล้ำสำเร็จชัย ว่าอย่างไร ว่าตามกัน นิรันดร บารมีแก่บุญกลั่นกล้า หน้าอ่อนวัย หน้าผ่องใส ใจผ่องธรรมคำครูสอน รักการให้ใฝ่ช่วยเหลือเอื้ออาทร สร้างดวงพรเสบียงบุญ อุ่นชื่นชน ดิถีวานกาลสมัย คล้ายวันเกิด ไตรรัตน์เลิศประเสริฐฤทธิ์ประสิทธิ์ผล บุญศักดิ์สิทธิ์พระนิพพานบันดาลดล รวยยิ่งล้นสุขยิ่งล้ำธรรมกายเทิน
2 3
Happy birthday to you เอ้าเอ้า Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้กระเป๋าได้ไหมนี่เรียกกระเป๋าแล้ว ขอให้พี่แอฟมีสุขภาพแข็งแรง
ขอให้พี่แอฟสุขภาพแข็งแรง Happy birthday ครับสุขสันต์วันเกิดครับพี่แอฟครับ I love you
I love you เรียกกัน I love you
สุขสันต์วันเกิดครับ
โอ้ย
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่แอลนะคะ ตั้งแต่ได้พบพี่แอลมา มองพี่แอลเป็นต้นบุญต้นแบบค่ะ ให้กับน้องๆที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมานี้ค่ะ แล้วก็พี่แอลจะเป็นเสมือน เจ้าภาพใหญ่ของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมของเราได้ร่วมกันสร้าง อาคารแก้ว จนสำเร็จ สวยงามมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็มีพี่แอลนี่แหละค่ะที่เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับพวกเราได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ในทุกๆงานบุญไม่ว่าจะเป็นงานอะไร พี่แอลไม่เคยขาดไม่เคยทิ้งศูนย์เราเลยซึ่งพี่แอลเป็นคนที่น่ารักมากน้องๆที่ศูนย์นี้ รักพี่แอลกันทุกคนนะคะอยากให้พี่แอลมา ทุกเดือนด้วยซ้ำถ้าเป็นไปได้ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แอล กาลเวลาล่วงมาบรรจบครบวาระวันคล้ายวันเกิดของพี่แอล เล็กกราบอาราธนา บารมีธรรมของหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายอำนวยพรประสิทธิ์จงสำฤทธิ์ผลดลบันดาลให้พี่แอลจงเป็นผู้ประสบสุขชนะทุกภัยพาลชนะมารกองอาสวะมีพละอันประเสริฐคือศีลสมาธิปัญญาสติวิริยะอุตสาหะพยายามประสบโชคสมหวังสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาวนานเป็นสาวสวย 2,000 ปีสร้างบารมีไปนานๆบริวารอย่าได้สร้างความเดือดร้อนกลมเกลียวสามัคคีเจอมิตรดีคอยสนับสนุนกิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟูอริศัตรูกลับมาเป็นมิตรโรคาพยาธิห่างหายร่างกายแข็งแรง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.